กลับมาต่อกับ Business Talk ในช่วงสุดท้ายครับ ผมยังนั่งอยู่กับพันเอกเศรษฐพงค์มะลิสุวรรณในเรื่องของ 3G ครับ พันเอกเศรษฐพงค์ครับ เรามีเรื่องของที่ว่าเนี่ยจะมีการคืนคลื่นเกิดขึ้น ทางกสทช มีแผนอย่างไรบ้างครับ
คือเรื่องการคืนคลื่นเนี่ยก็มีการถกเถียงกันมากนะครับไม่ว่าจะ
ครับ
รัฐวิสาหกิจ CAT TOT ก็ส่งจดหมาย
อืม
มาถามเรานะครับว่าเอ๊ะตกลงเราจะทำยังไงกันในคลื่น
ครับ
1,800 เมกะเฮิรตซ์ 900 เมกะเฮิรตซ์ซึ่งทางกสทช.เองเนี่ยก็ต้องทำตามกฎหมาย
ครับ
แต่เราก็ต้องไปเช็คกฎหมายเราว่ามีเจตนารมณ์ให้เราทำอย่างไร คือเราอาสามาทำหน้าที่แล้วเราต้องทำตามกฎหมาย
ครับ
ถ้าเราไม่ทำ
เราผิด
เราผิดฮะ เราผิดก็คือเราจะต้องละเว้นการปฏิบัติหน้าที่แน่นะครับ
ครับ
ทีนี้เราคิดเองทำเองอย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องเช็คกับ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายพอดีเรามีคณะอนุกรรมการกฎหมายของกสทช.
ครับ
ซึ่งท่านก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิที่ได้รับการยอมรับว่าบอกชื่อไปนี่รู้จักกันหมดนะครับแต่ก็อย่า
อืม อย่าไปพูด <laughs> ครับ
ผมก็ไม่ลงละเอียดตรงนั้น ท่านก็ได้ให้ ความเห็นมาว่า สุดท้ายแล้วเมื่อหมดสัญญาสัมปทานคลื่นจะต้องให้กสทช.จัดสรร
อืม
แต่ประเด็นเนี่ยไม่ใช่ว่าถอดปลั๊กเลย ในเดือนกันยายนปี 2556 จะมีสัญญาสัมปทานคลื่น 1,800 เมกะเฮิรตซ์
ครับ
หมดสัญญาสัมปทาน อยู่ๆกสทช.ไปดึงปลั๊กออกไม่ได้ครับเพราะว่ากสทช.จะต้องคุ้มครองผู้บริโภคด้วย
ไม่ได้ อ๋อ
ดูแลผู้ประกอบการด้วย แล้วก็ดูแลรัฐด้วย เพราะฉะนั้นจะทำอย่างไรให้มี transition ที่ smooth ไม่มีผลกระทบมากนัก ถามว่าไม่มีผลกระทบเลยเนี่ยคงไม่จริง เพราะว่าการที่มีพรบฉบับนี้เหมือนมียาแรงเหมือนกัน เพราะยานี้จะเป็นยาที่ทำให้ อุตสาหกรรมโทรคมนาคมของเราก้าวสู่สากล
ครับ
เพราะเราต้องเตรียมการ AEC เราต้องเตรียมการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี 2015 หรือ
ครับ
2558 ในขณะนี้อุตสาหกรรมโทรคมนาคมของเราเนี่ยมันเป็นในลักษณะ หัวมงกุฎท้ายมังกรอะไรประมาณนั้น <laughs> นะครับ ก็คือมีสัญญาสัมปทาน
ครับ
แล้วก็จะมีใบอนุญาตของกสทช.ออกไป ซึ่งใบอนุญาตเนี่ยออกไปเนี่ยจะมีสิทธิ์เท่าเทียมกันหมดเลยโอเปอเรเตอร์ทุกราย แต่สัญญาสัมปทานเนี่ยเป็นสัญญาระหว่างบริษัทกับรัฐวิสาหกิจ
ครับ
คนละรัฐวิสาหกิจกันสัญญาสัมปทานก็คนละฉบับ รัฐวิสาหกิจเดียวกันคนละฉบับยังไม่เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้น
อื ม
การเล่นบนสนามเดียวกันไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากัน
พื้นฐานไม่เท่ากัน การลงทุนไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นก็เกิดความเหลื่อมล้ำกสทช.มาเพื่อทำอะไรปรับให้มีพื้นเท่ากัน
ครับ อื อือฮึ
แต่ไม่สามารถที่อยู่ๆไปทำให้พื้นเท่ากันได้ทันที เพราะมีของเก่าอยู่ ดังนั้นเองในพรบก็มี บทเฉพาะกาล
ครับ
ให้กสทชรอจนกว่าหมดสัญญาสัมปทานแล้วจึงเอาความถี่มาใช้ประโยชน์ต่อไปบนสนามใหม่ที่เป็นสนามสากล แต่ปัญหาก็คืออ้าวแล้วรัฐวิสาหกิจเก่าๆเขาจะทำยังไง
อืม
ซึ่งจริงๆเราก็พยายามดูตามหลักการและก็พอมีความเป็นไปได้นะครับ โดยประเทศอื่นๆเขาก็เคยผ่านร้อนผ่านหนาวแบบนี้มาเหมือนกัน เราก็กลับไปดูวิธีการก็คือเขาให้เตรียมการให้ license ในเรื่องพวก Tower Co Fiber Co ความหมายคืออะไร เขาก็จะมีทรัพยากรพวก fiber optic พวกเสาทั้งหลาย
ครับ ครับ
เขาก็สามารถทำธุรกิจพวกนี้ได้ให้เช่า หรือว่าทำเป็น Network Operator นะครับอาจจะไม่มีคลื่นแต่เป็น Network Operator อันนี้ก็ช่วยส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็คือเขามีคลื่นบางส่วนอยู่แล้ว ไม่ใช่ไม่มีนะ TOT มีคลื่น 2.1 กิกะเฮิรตซ์อยู่นะครับแล้วเขาเรียกว่า
อ๋อมีอยู่แล้วอืม
1,900 อะไรก็ตามเนี่ยคลื่นในย่านนี้อยู่ติดกับการประมูลของเราเลยนะฮะคลื่นของเขาอยู่ข้างขวาของ TOT ตั้ง
อืม อืม ครับ
15 เมก
อืม
15 เมกะเฮิรตซ์ 3G
แสดงว่าเขาก็มี 3G อยู่แล้วสิตอนนี้
ทำสิครับ
<laughs>
ใช่ไหมฮะทำได้ครับไม่ใช่ไม่มีนี่มีฮะ
เออ อืม อืม อืม
มีก็ทำครับ ส่วนของสัญญาสัมปทานจะหมดเนี่ยเราก็อย่างนี้ครับไม่ใช่ถอดปลั๊ก
ครับ
แต่เราจะทำไงให้ผู้บริโภคเนี่ยเขาอยู่ได้ต่อไป
ครับ
เราก็อาจจะมีการเยียวยา มีการ transition period เรายังไม่รู้จำนวนปีว่าจะ transition อย่างไร
ครับ ครับ
ไม่ใช่ว่าตัดกันเดี๋ยวนั้นไม่ใช่ ต้องมีการเตรียมการนี่เรากำลังจัดทำแผนอยู่
ครับ
ตอนนี้ผมได้มีการตั้งคณะอนุกรรมการ
อืม
บริหารสัญญาสัมปทานที่จะหมดลง
ครับ
นะครับ ก็คือใน 1,800 เมกะเฮิรตซ์ซึ่งท่านคณะอนุกรรมการก็กำลังดำเนินการในการวางแผนปฏิบัติการเป็นขั้นเป็นตอน
อืม
ซึ่งก็คาดว่าไม่เกิน 2 เดือนนี้ก็จะประกาศออกมา
ไม่เกิน 2เดือนนี้
แต่ถามว่าเราจะ ทำในรูปแบบไหน
ครับ
ให้สามารถยืนอยู่ต่อไปได้สักพักหนึ่ง โดยที่ไม่ให้มีใครเสียหายมาก อันนั้นก็ต้องใช้เวลาในการพิจารณาสักนิดหนึ่ง
อืม
ก็คาดว่าไม่น่าเกินเดือนธันวาก็คงมีการคุยกัน
ไม่น่าเกินเดือนธันวาตาม plan ที่วางไว้หลังจากที่กสทชได้คลื่นคืนมาแล้วเนี่ยตั้งใจจะทำอะไรกับคลื่นต่อครับ
คืออย่างนี้ครับเราก็ต้องดูก่อนว่า transition period นานขนาดไหน
ครับ
ถ้า transition period ไม่นานมาก การประมูลเป็นไปได้ว่าประมูลก่อนเพื่อให้มีผู้รับช่วงต่อ
อืมจะได้ไม่มีการขาด
ขึ้น ใช่
อืม
ขึ้น 1,800 เมกะเฮิรตซ์ในตอนนี้ทำ 2G อยู่
ครับ
แต่จริงๆมันเป็น 4G ไปแล้ว
อ
คืรับ
ม
แต่ต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ครับว่า 4G ไม่สามารถอยู่ด้วยตัวเองนะครับ
ครับ
ไม่ใช่มี 4G อย่างเดียว 3G ไม่มี 2G ไม่มี มันอยู่ไม่ได้ครับ
อืม
4G เป็นเทคโนโลยีพรีเมียมมากๆ พรีเมียมคืออะไร คือเป็น Data Communication เป็นเทคโนโลยีที่ให้บริการทางข้อมูลเป็นหลัก
อืม
เป็น ด้วยเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ๋อใช้โทรไม่ค่อยดีใช้ส่งข้อมูลนี่เร็วมาก
โทร ส่งเข้ามาเยี่ยมมาก
อืม
แต่ถ้าเป็นเสียงก็สวิชไปที่ 2 3G ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นมันใช้ผสมผสาน ในประเทศเยอรมัน 4G ใช้ในเมืองใหญ่
ครับ
พอขับรถออกมาปั๊บ 4G สวิชไปอยู่ 3G แล้ว
อ๋อ
แต่ถ้าเข้ามาในเมืองปั๊บ
จะเด้งกลับมา 4G เลย
ใช้ Data ปั๊บ ใช้ WhatsApp ใช้ Facebook ไปเข้า 4G เลยพอโทรปั๊บลงมา
อืม
3G
อืม
มันจะสับขึ้นลงเป็น layer
อืม
เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีอันนี้ก็ไม่ใช่เทคโนโลยีที่ จะสมบูรณ์แบบ 100% เพราะมันเพิ่งเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น ก็อย่างที่กล่าวไปก็คือ อย่าเพิ่งตกใจ
อืม
การเปลี่ยนแปลงมีย่อมเจ็บปวดเสมอแต่มีโอกาสใหม่เสมอ
ครับ
แต่กสทช.ก็จะพยายามทำให้ทุกฝ่ายเนี่ยเข้าใจว่าเราจะทำยังไง
อืม
นะครับ ก็คง ไม่ถึงขนาดที่เรียกว่าฆ่ากันให้ตายไปข้างครับเพราะว่าจริงๆแต่ละโอเปอเรเตอร์รัฐวิสาหกิจก็ยังมีคลื่นอยู่บ้างเหมือนกัน นะครับ
การย้ายค่ายของลูกค้าเนี่ยจาก 2G ไป 3G เนี่ยจะต้องใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่เพราะว่า
การย้ายค่ายเนี่ยอยู่ที่ความสมัครใจ
อืม อืม ครับ
นะครับ สมมุติ คุณปรัชญามีเลขหมายอันนึง
ครับ
จะอยู่ๆตื่นเช้ามาผมย้ายให้เสร็จเลยไปอยู่นู้นไม่ได้นะครับ
ไม่ได้
ถ้าไม่ถามแล้วไม่ยอมรับไม่อนุญาตให้ย้ายนี่ทำไปผิดกฎหมายทันทีเพราะฉะนั้นการย้ายเนี่ยก็ต้องถามผู้บริโภค
อืม ครับ อืม ครับ
ต้อง offer ผู้บริโภค ต้องทำความเข้าใจผู้บริโภคว่าถ้าย้ายไปดีกว่ายังไง
อืม
นะหรือว่าคุณจะอยู่ก็อยู่ได้นะแต่คุณต้องทราบนะว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เชื่อไหมฮะบางคนบอกไม่สนใจ
อืม ครับ
3G 4G นะบางคนบอก
อืม
ขอโทรอย่างเดียวไม่เคยเล่นอะไร ก็อย่าง ผู้ใหญ่อายุมากๆ
อืม
อย่ามายุ่งกับฉัน <laughs> กลุ่มคนเหล่านี้มีนะครับ
ครับ
ก็ต้องคอยดูแล เพราะฉะนั้นเนี่ยการย้ายโดยฉับพลันเนี่ยอยู่ๆย้ายเองไม่ได้นะครับ เราย้ายให้ไม่ได้ครับ
ครับ
ผู้บริโภคเท่านั้น
อืม
อันนี้คือปัญหาที่ต้องแก้
ทุกอย่างเป็นของผู้บริโภคในการตัดสินทั้งหมด
ถูกต้อง
ก่อนหน้านี้มีข่าวมาว่าทาง DTAC เนี่ยเขาออกมาพูดเลยบอกว่าเขาเตรียมงบไว้หมื่นถึง15,000 ล้านในการใช้ประมูลครั้งนี้มีหลายคนตั้งข้อสงสัยว่าการที่เขาออกมาพูดอย่างเงี้ยมันผิดกฎหรือเปล่าเพราะกำลังจะมีการประมูลเกิดขึ้น
การประมูลมีกฎ
ครับ
ว่าเมื่อประกาศ
ครับ
รายชื่ออย่างเป็นทางการในวันที่ 9 แล้ว
ครับ
หลังจากนั้นเป็น silence period
ครับ
คือห้ามพูดอะไรทั้งสิ้น ห้ามให้ความเห็นใดทั้งสิ้น ผู้ที่เข้าประมูลต้องเงียบกันหมดเลยทั้งบริษัทเลย
อืม อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นวันที่ 9 ครับเป็นต้นไป
ตั้งแต่วันที่9เป็นต้นไปทุกคนจะเงียบกริบเลย
ทุกคนเงียบกริบเลย <laughs> กสทช.ก็คงพูดได้บ้าง แต่คงยังคงต้องสงวนท่าทีไว้บ้าง
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวจะมีผลกระทบ
อืม เดี๋ยวจะมีครับ
ครับ
กลับมาเรื่องของคืนคลื่นทางรัฐมนตรีเนี่ย ICT เนี่ยเขาพยายามจะให้กสทชส่งมอบคลื่นให้ในสัมปทานเพื่อให้ TOT กับ CAT ทางกสทชยืนยันว่าจะไม่ให้
โอ้มันไม่ใช่จะไม่ให้ฮะ
อืม
เราบอกเฉยๆว่าหน้าที่เราคืออันนี้
ครับ
ถ้าเราไม่ทำเราก็ผิดซะเอง
อืม
ทางท่านรัฐมนตรีจริงๆท่านก็อยากจะปกป้องทรัพย์สินของรัฐนะครับ อันนี้ผมก็คิดว่าท่านก็ไม่ได้ทำอะไรที่ไม่ดีหรอกนะครับ
อืม ครับ
แต่กสทช.เราก็มีบทบาทที่จะต้องจัดสรรคลื่นความถี่เพื่อสาธารณะ
ครับ
เราไม่สามารถเอาไปให้ใครคนใดคนหนึ่งได้ แต่ถามว่าถ้าเกิดความเสียหายกสทช.ก็ต้องคิด
รับผิดชอบอืม
ครับ คือเราจะไม่ทำให้เกิดความเสียหายถ้าสมมติทาง
ครับ
TOT กับ CAT เนี่ยเมื่อคืนขึ้นแล้วเกิดความเสียหายเนี่ยเราก็ต้องมีวิธีการที่ไม่ทำให้มันเสียหาย
ครับ
แล้วก็ รัฐวิสาหกิจก็ต้องปรับตัว
อืม
ก็ต้องรู้แผนของเรา
ครับ
ก็ต้องให้เวลาเขานะครับ ไม่ใช่อยู่ๆไม่สนใจนะฮะ คือทุกอย่างต้องแฟร์พอสมควร แต่เราอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกัน
ครับ ครับ
ทั้งประเทศ และกสทช.ก็ถูกดีไซน์ออกมา
ครับ
ให้ทำหน้าที่นี้ แต่หน้าที่ของเราก็ต้องสร้างสมดุลรัฐ ประชาชนผู้รับการให้บริการ แล้วก็ ตัวของผู้ประกอบการ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จะต้องมาสมดุลอย่างที่ผมบอก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงไม่ถึงขนาด จะคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับ ก็คงจะทำความเข้าใจต้องใช้เวลา
ต้องใช้เวลา
แล้วก็การคืนขึ้นไม่ใช่ว่าอยู่ๆคืน
อืม
ก็ต้องใช้เวลา แต่นานไม่นานยังไงเนี่ยก็อยู่ที่เหตุผล
อื ม อืม
ครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของประเทศไทยที่เกิดขึ้นนะครับ จากสนามเก่าสู่สนามใหม่ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องธรรมดาครับ
เป็นเรื่องธรรมดา
ที่จะต้องคุยกัน
เมื่อกี้พันเอกเศรษฐพงศ์พูดว่า ขึ้น 1,800 เนี่ยสามารถ develop มาเป็น 4G ได้ ผมก็เลยใช้อยากรู้ว่าคราวนี้พอขึ้น 1,800 แล้วได้ขึ้น 1,800 คืนมาเนี่ยทางกสทชเตรียม plan ไว้ไหมว่าจะเริ่มประมูล 1,800 เมื่อไหร่
เมื่อเรารู้ transition period
ครับ
เช่นถ้ามันไม่ยาวมาก
อืม
นะครับ เราก็คิดว่าเราจะประมูลไว้เลยปีหน้าเลย
อืม
ปีหน้าให้รู้ไปเลย ว่าใครจะต้องมารับช่วง จะได้เตรียมการดีๆ
ครับ
แล้วก็เริ่มเข้ามาดูแล แต่ว่าถ้า transition period นานมาก เราก็คงจะต้องเลือกเวลาที่เหมาะสม เพราะว่าคลื่นความถี่เมื่ออายุนานไปการประเมินค่ามันก็จะลด มันจะเปลี่ยนไป
ครับ
เพราะฉะนั้นก็คงจะต้องดูอีกนิดหนึ่ง แต่ใจผมอยากประมูลปีหน้า
อืม
ผมจะได้รู้ไปเลยว่าใครต้องรับผิดชอบต่อไป แต่มันก็มีเงื่อนไขอื่นที่ต้องดูแลครับ
อืม สุดท้ายนี้ ถ้าเกิดว่าเราได้ 3G มาอย่างเต็มรูปแบบแล้ว ผู้บริโภคทุกคนเลยรวมทั้งคนไทยเนี่ยเราจะได้เห็นอะไรบ้างหรือเราควรจะต้องคาดหวังอะไรบ้างครับ
ครับ เป็นที่แน่ชัดแล้วนะครับ แล้วก็เป็นที่รู้กันทั่วโลก นะครับ แล้วว่า เทคโนโลยีบรอดแบนด์เป็นเทคโนโลยีที่เป็นสาธารณูปโภคพื้นฐาน
ครับ
ของประเทศ
อืม
เหมือนไฟฟ้าน้ำประปาระบบขนส่ง ถ้าน้ำประปาไม่มี ระบบขนส่งไม่ดี ไฟฟ้าดับดับติดติด จะเป็นยังไงประเทศนี้
อืม
เหมือนกัน เหมือนโทรคมนาคมเลย ถ้าระบบโทรคมนาคมไม่ดี ใครอยากจะมาทำงานในประเทศเรา ใครอยากมาลงทุนประเทศเรา แล้วเราจะแข่งกับเขาได้ยังไง เพราะบรอดแบนด์ mobile broadband เป็นเทคโนโลยีหนึ่งที่ขับเคลื่อนประเทศได้
ครับ
ขับเคลื่อนอย่างไรทำให้เกิดตัวคูณ ที่ทรงพลัง คนคนหนึ่งอาจจะทำงานใช้เวลา5นาทีชั่ว1ชั่วโมงมาก่อนเสร็จงานชิ้นหนึ่ง
ครับ
แต่ในอนาคตอาจจะใช้เวลาแค่ 5 นาที
อืม
เราทำ transaction บน ATM เดินไปที่ตู้ ATM กดเงิน เดินกลับบ้าน หรือไปโอนเงินเดินกลับบ้านใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงสมมุติ แต่มี mobile transaction ทำได้เพียง 1 นาที ก็จะเห็นได้ว่าเวลาที่เสียไปลดลงมหาศาล เอาไปทำอย่างอื่น สิ่งต่างๆ เหล่านี้เป็นวิธีคิดของโลกใหม่ ระยะทางไม่ใช่ประเด็นอุปสรรค ผมมีลูกศิษย์ที่เป็นผู้พิการเรียนหนังสือออนไลน์ปริญญาโท ผ่านหลักสูตรออนไลน์ จบแล้วด้วย และเป็นโปรแกรมเมอร์มือหนึ่งของบริษัท ทำงานอยู่ที่บ้านส่งออเดอร์ไปให้ ส่งซอฟต์แวร์กลับมาผ่านออนไลน์
เป็นคนพิการด้วย
เป็นคนพิการเดินไม่ได้
โอ้โหโอ้
นะครับเพราะต่างเหล่านี้เกิดโอกาสใหม่ รัฐบาลก็ไม่ต้องไปดูแลคนพวกนี้ว่าเขาช่วยเหลือตัวเองได้ ต่างๆเหล่านี้มันเป็นมูลค่าที่มันไม่สามารถที่จะคิดได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณค่าทางสังคม คุณค่าที่จะได้รับโดยตรงด้วยซ้ำสู่ประชาชน มหาศาลเหลือเกิน เพราะฉะนั้นผมก็หวังว่ามันจะต้องสำเร็จให้ได้
มันจะต้องสำเร็จ ดังนั้น confirm ว่าจะไม่มีการล้มและฮั้วไม่เกิดขึ้นแน่นอน
ต้องสำเร็จ ไม่เกิดขึ้น
ไม่เกิดขึ้นแน่นอนครับ
ครับ
ผู้ชมครับและนี่ก็คือ Business Talk ประจำค่ำคืนนี้ครับผมต้องขอขอบคุณพันเอกเศรษฐพงค์ มะลิสุวรรณมากครับขอบคุณครับ
ยินดีครับ
ครับ ได้รับคำ confirm แล้วครับว่าอีกไม่กี่วันอีกไม่กี่สัปดาห์ครับจะมีการประมูล 3G เกิดขึ้น ซึ่งการประมูลครั้งนี้อีกไม่กี่เดือนครับเราคนไทยทุกคนเตรียมพร้อมเลยครับเปิดมือถือและรอใช้ 3G อย่างเต็มรูปแบบ และนี่คือทั้งหมดของ Business Talk ในค่ำคืนนี้ครับพบกันใหม่ครั้งหน้าที่นี่ที่เดียวครับกรุงเทพธุรกิจทีวีทีวีธุรกิจเต็มรูปแบบแห่งแรกของประเทศไทยครับ